พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ เมื่อคราวที่แล้วผมคุยไว้หลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ญี่ปุ่นโดยท่านชินโซอาเบะ กำลังจะสร้างกองกำลัง ปกป้องตัวเองนะครับที่เรียกว่า National Security Agency ของเขา ก็ เป็นการประกาศให้จีนได้รับรู้ไว้ว่า ต่อไปญี่ปุ่นก็จะ ช่วยตัวเองในการปกป้อง ความมั่นคงของประเทศนะฮะมีการส่งสัญญาณไป นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของญี่ปุ่นกับตุรกีที่ทำ อุโมงค์ลอดนะครับโดยมีรถไฟลอดไปใต้ทะเล เชื่อมระหว่างยุโรปกับเอเชียเพราะว่า ตุรกีนั้นส่วนหนึ่งก็อยู่ในยุโรป และส่วนหนึ่งก็อยู่ในเอเชีย แล้วการที่ในส่วนของเอเชีย ทำ ลอดใต้ทะเลเข้ามาเชื่อมกับญี่ปุ่นเนี่ย ก็ถือเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่เชื่อมต่อเรื่องของ การคมนาคม ความเร็วสูงนะครับของรถไฟความเร็วสูงที่สอดคล้องกันไป คราวที่แล้วผมก็พูดทิ้งค้างไว้ในเรื่องของ สหภาพยุโรปเนี่ย ก็รู้สึกไม่มั่นใจที่สหรัฐอเมริกา ไปสอดแนมเรื่องต่างๆในยุโรปนะครับ เรื่องนี้จะเป็นยังไงผมขอพาท่านฟังไปดูในรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ประเด็นเรื่องการสอดแนมของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ หรือที่เรารู้จักกันในนาม NSA ก็ย่อมาจาก National Security Agency เนี่ยนะครับ ที่มีต่อพันธมิตรในยุโรปเนี่ย เรื่องการสอดแนมนี่สหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเขาเป็นประเทศมหาอำนาจ แล้วก็โดยเฉพาะอเมริกาเคยถูกโจมตีจากกลุ่มอัลไคด้า ในปี 2000ในปี 2001 นะครับ 9/11 ที่เราคนไทยรู้จักกันในช่วงนั้นเนี่ย ก็ทำให้เกิด National Security หรือความมั่นคงแห่งชาติขึ้นมา แล้วเขาก็ เข้มนะครับในเรื่องของการตรวจสอบต่างๆปรากฏว่า อเมริกาก็ไปตรวจสอบดักฟังโทรศัพท์ในยุโรปทั่วไปเลยนะครับ จนทำให้ประเทศในยุโรปเนี่ย ต้องจัดการประชุมเพื่อตกลงเพื่อจะพูดกันเรื่องนี้แหละ ฝรั่งเศสเองก็โดนนะเยอรมันก็ใช่ จึงทำให้ ข่าวนี้ดังไป ในทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะในยุโรปในสหรัฐอเมริกาด้วยเหมือนกัน คนอเมริกันออกมาประท้วงนะครับเพราะว่าอเมริกันก็มีความรู้สึกว่า ประเทศทำเสียหน้าอย่างนี้เนี่ย คนอเมริกันก็ไม่พอใจเพราะว่าในช่วงเวลาไล่ๆกันนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องของการที่ประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาเดินขบวนไปที่ Capitol Hill คือเป็นทำเนียบของรัฐบาลทำเนียบขาวนะครับในกรุงวอชิงตัน เขาก็เดินขบวนต่อต้านรัฐบาลในเรื่องของ เขาใช้คำว่า online surveillance programs นะครับ ก็คือเรื่องของอย่างนี้แหละที่ไป ตรวจสอบดักฟังอะไรต่างๆนายเอ็ดเวิร์ด สโนเดนได้เผยถึงเรื่องของ <coughs> การที่รัฐบาล ของท่านบารักโอบามานี่แหละ ไปดักฟังไปแฮ็กข้อมูล ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆ กองสอดแนมเพื่อความมั่นคงของสหรัฐ ก็มีคนร่วมเดินขบวนในอเมริกาในประมาณ 2,000 คน ก็ดูว่าไม่มากแต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ที่แสดงถึงความว่าประชาชน มีความรู้สึกรัฐบาลทำงานมากเกินไปนะครับ แล้วก็ <coughs> กลุ่มเดินขบวนมีทั้งพวก ที่เป็นฝ่ายเดียวกับบารักนะครับกลุ่มแนวเสรีนิยม แล้วก็กลุ่มพวกทีปาร์ตี้ซึ่งเป็น กลุ่มสุดโต่งของพรรครีพับลิกัน สหรัฐอเมริกา มีคนถามบารักว่าแล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ยกระทำในอเมริกาหรือเปล่า จริงๆในยุคสมัยประธานาธิบดีบุช เคยมีการ เข้าดักฟังโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยแต่ปรากฏว่าคนอเมริกันก็โวยวาย มีการนำเรื่องขึ้นฟ้องศาลและศาลก็ตัดสินว่ารัฐบาลเข้าไปแทรกแซงเรื่องความเป็นส่วนตัว หรือที่เรียกว่า privacy ของภาคประชาชนไม่ได้ ฉะนั้นอเมริกาก็ไม่ทำในประเทศแต่ไปทำนอกประเทศนะครับ จะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางยุโรปไม่พอใจ ท่าทีผู้นำของสหภาพยุโรป ก็ เกิดขึ้นมากเมื่อสื่อในยุโรปได้ออกมาเปิดโปงนะครับ ว่า NSA หรือว่าหน่วยความมั่นคงของอเมริกาเนี่ยสอดแนมข้อมูล เขาบอกเฉพาะพลเมืองฝรั่งเศสเนี่ยกว่า70ล้านสายนะฮะ ก็เรียกว่าทั้งเกือบหมดประเทศเลยนะครับจนสร้างความขุ่นเคืองให้รัฐบาล ฝรั่งเศสขึ้นมา ในเยอรมันก็เช่นเดียวกัน ตัวผู้นำเยอรมันอย่างแองเกลาแมร์เคิลก็ถูกดักฟังเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆจะคุยกับใครอย่างไรตกลงสัญญาอะไรอเมริการู้หมด ซึ่ง อันนี้มันก็ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่า แทนที่จะรู้เขารู้เรากลายเป็นว่าอเมริการู้เขาข้างเดียว มันก็ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่ ก็มีหนังสือพิมพ์ ฉบับที่มีชื่อเสียงในเยอรมันชื่อ Der Spiegel เนี่ยนะครับ เป็นหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ ชื่อดังของเยอรมันก็ออกมาเปิดเผยเรื่องที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่แรงทีเดียวที่ทำให้แองเกลา แมร์เคิลออกมาเตือน แล้วก็มาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยลองแก้ไขปัญหาตรงนี้หน่อยซิไม่งั้นความเป็นมิตรความเป็นชาติพันธมิตรด้วยกันเนี่ย ก็คงจะลำบากนะครับแองเกลา แมร์เคิลก็ เท่าที่ผมเห็นภาพบารักโอบามาก็ต้องทำหน้าเจียมเจียมนะครับที่จะต้องไปตอบคำถามกับผู้นำในยุโรป ก็มีการแถลง การหลังจากที่มีการประชุม ของผู้นำ EU ทั้ง 28 ประเทศ แล้วก็ทั้งฝรั่งเศสและเยอรมันซึ่งถือเป็นประเทศที่ สำคัญก็ออกมาโจมตีในเรื่องนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าบารักโอบามาโดนกระแสเรื่องของการดักฟัง ข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยมากทีเดียว จริงๆอเมริกาทำมานานแล้วนะครับตามข่าวบอกว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอเมริกาก็เคยทำข้อตกลงกับอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์ และแคนาดาทั้งหมด5ประเทศ เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ภายใต้พันธะที่เขาใช้คำว่า Five Eyes Alliance แปลเป็นไทยก็คือ มีดวงตา5ดวงพันธมิตรของดวงตา5ดวงคือว่ามีสายตามาร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นพันธมิตรเนี่ยถึง5ประเทศด้วยกัน อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับที่เป็นข่าว ดังไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา บารักโอบามาก็เสียหน้านะครับเพราะว่า จากประเด็นตรงนี้ก็ทำให้ทางโลกมองว่าเอ๊ะอเมริกา ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยนี่ทำไมไปสอดแทรก แล้วอเมริกาเองก็โดนเรื่องของเอ็ดเวิร์ดสโนเดนที่ลี้ภัยไปอยู่ที่รัสเซียวันนี้รัสเซียก็รับ เอ็ดเวิร์ดสโนเดนเข้าไปทำงานอยู่ในรัสเซีย อเมริกาก็รู้สึกเสียหน้ามากเพราะว่า ขอตัว ถือว่าเป็น นักโทษทางการเมืองเนี่ยก็ปรากฏว่าทางปูตินไม่ยอมส่งมาให้ แล้วก็ปัญหาเรื่องซีเรียก็เป็นประเด็นหนึ่ง เพราะว่าอเมริการ่ำที่จะทำ ส่งกองกำลังเข้าไปในซีเรีย ก็ปรากฏว่าตัววลาดิเมียร์ปูตินก็ทักท้วงว่า คุณจะใช้ความรุนแรงสยบความรุนแรงก็คงจะไม่สำเร็จ น่าจะใช้การเจรจาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้มีการเจรจา รัสเซียก็ต้องเข้าร่วมการเจรจาด้วยที่สวิตเซอร์แลนด์ ฉะนั้นตัวบารักโอบามาเหมือนว่าจะทำอะไรออกไปเนี่ย ก็ถูก ขัดขวาง นะฮะ นั้นลักษณะความเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาวันนี้ของบารักโอบามาก็ถูกมองในแง่ลบกับคนอเมริกันเองด้วยซ้ำโดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่ายรีพับลิกัน เรื่องต่างมันก็เลยนัวเนียพัวพันกันไปหมดนะครับ จะเป็นอย่างไรเราก็คงต้องติดตามดูเพราะว่าช่วงนี้ในเรื่องข่าวระหว่างประเทศ โดยเฉพาะใกล้ๆปีใหม่นะครับอีกไม่นานในเดือนพฤศจิกายนแล้ว คริสต์มาสปีใหม่ หลังจากนั้น เราก็จะเห็นการสรุป ประเด็นข่าวต่างๆซึ่งผมเอง ก็จะนำประเด็นข่าวที่น่าสนใจมาฝากผู้ฟังต่อไปนะครับ อีกเรื่องคงเป็นปัญหาในซีเรีย ซึ่งการเจรจายุติความขัดแย้งในซีเรีย ก็ เป็นเรื่องที่ เมื่อสักครู่ที่ผมเรียนว่ามีการไปเจรจาสันติภาพ ทางฝ่ายผู้ประท้วงหรือผู้ที่ ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลบาซาอัสซัสเนี่ย เขาก็ออกมาโวยวายบอกว่าการเจรจา จะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อ ตัว พวกเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในการเจรจา กลุ่มมุสลิมทั้งหมด ที่รวมตัวกัน เป็นฝ่ายภาคประชาชนเนี่ย ทั้งหมด19กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็ร่วมมือกันต่อต้านรัฐบาลบาซาอัลอาซัสเนี่ย เขา ส่งเสียงดังไปที่การประชุมที่เจนีวาเรื่องสันติภาพของซีเรียบอกว่าการตกลงในกรุงเจนีวา2เนี่ยตอนนี้เป็น1เป็นที่2แล้วเนี่ย เป็นครั้งที่2แล้วจะเกิดขึ้นได้หรือในขณะที่พวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง การเจรจาเป็นการทำลายเป้าหมายการปฏิวัติของภาคประชาชน อันนี้เป็นคำที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักทีเดียว เพราะเขาถือว่า พวกเขาเนี่ย ทำในเรื่องของการปฏิวัติประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลง การเมือง เสียชีวิตเลือดเนื้อไปนับแสนคนนะครับเยอะทีเดียว แต่ว่ามาเจรจาเพื่อประนีประนอมยุติกัน ในขณะที่พวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นนะครับที่ทางฝ่ายพวกที่ต่อต้าน รัฐบาลในซีเรียเขาก็ไม่เห็นด้วย แล้วจะว่าอย่างไงนะครับวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูกันไป การประชุมในเดือน นี้นะครับ ในวันที่9เดือนนี้เนี่ย ฝ่ายต่อต้านอาจจะมีผู้สังเกตการณ์ ที่ประชุมเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับโดย การประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ เร็วๆนี้ในวันที่9นะฮะตอนนี้ก็เป็นต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย เรื่องนี้ก็ยังสดๆร้อนๆอยู่ โดยทางฝ่ายภาคประชาชนที่ ต่อต้านบาซาอัลอาซัสเนี่ยก็บอกว่า พวกเขามีเป้าหมายเดียวต้องการที่เอาบาซาอัลอาซัส ลงจากตำแหน่งไม่ใช่มาเจรจาประนีประนอม อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับฝ่ายภาคประชาชน ก็จะมีทางตัวแทนของอิหร่าน ตัวท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะครับท่านบาฮินีเนี่ย จะเข้าร่วมด้วยเพราะถือว่าต้องมีอิหร่านเจรจาจึงจะสำเร็จผล อันนี้เราก็คงต้องติดตามนะครับว่าความก้าวหน้าจะเป็นยังไงแล้วผมก็จะนำ ประเด็นต่างๆเหล่านี้มาฝากท่านฟังต่อไป ท่านฟังครับอีกเรื่องเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง สหรัฐอเมริกากับซาอุดิอาระเบีย วันนี้ดูเหมือนว่า ความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้ ค่อนข้างจะตกต่ำทีเดียวนะครับเพราะว่า จริงๆถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตนั้นเนี่ย หลายท่านก็จะเห็นได้ว่าซาอุดิอาระเบียเป็นมิตรที่เหนียวแน่นกับ สหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่าโอซามาบินลาเดนซึ่งเสียชีวิตไปแล้วจะเป็นชาวซาอุดิอาระเบียนะครับแต่ว่าโอซามาบินลาเดนแต่เดิมก็ ทำงานอยู่กับกลุ่มพวกความมั่นคงหรือ CIA ของอเมริกามาก่อน แต่ว่าช่วงหลังก็คงได้เห็นอะไรที่เขามีความรู้สึกสะเทือนใจเกี่ยวกับบ้านเมืองของเขา อันนั้นก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับที่ทำให้ ตัวโอซามาบินลาเดน กลายเป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐอเมริกา แต่ว่าเรื่องวันนี้ที่ผมอยากจะนำมาฝากท่านฟังก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและซาอุดิอาระเบียเนี่ย ดูเหมือนว่าค่อยๆตกต่ำลงนะครับ ซาอุดิอาระเบียก็ขู่จะยุติความร่วมมือกับสหรัฐ ในเรื่องที่เกี่ยวกับซีเรีย ถ้าฟังคงจำได้ว่าในช่วงที่บารักโอบามาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ หึ่มๆในเรื่องของซีเรีย แล้วบารักโอบามาก็มีแผนที่ว่า จะเข้าโจมตีซีเรีย แต่ก็ปรากฏว่า ไม่ได้ทำเรื่องนี้ก็ทำให้ซาอุดิอาระเบียมีความรู้สึกว่า ผิดหวังเพราะว่า ซาอุดีนั้นเขาเป็น ประเทศที่เป็นมุสลิมนิกายซุนนี ซึ่งเขาก็มองว่า ตัวรัฐบาลของซีเรียบาซาอัลอาซัสซึ่งเป็นชีอะห์ กำลังทำร้ายพวกมุสลิมพวกเดียวกับเขานะครับ ฉะนั้น ซาอุดิอาระเบียถึงกับ ประกาศออกมาว่าตัวรัฐบาลของซีเรียของบาซาอัลอาซัสนั้น เป็นผู้ก่อการร้ายทีเดียวละ ฉะนั้นเมื่อสหรัฐอเมริกาไม่เดินหน้าเรื่องนี้เนี่ย ก็ทำให้ซาอุดิอาระเบียไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ มีการแสดงความผิดหวังต่อนโยบายต่างประเทศของสหรัฐ แล้วก็ ภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับในเรื่องของซีเรีย ส่วนเรื่องของอิหร่านเนี่ย ทางซาอุดิอาระเบียก็มองว่าอิหร่านกับซีเรียนั้นจับมือกัน แล้วก็นี่คือเหตุหนึ่งที่ทำให้ ปัญหาอาหรับสปริงที่เกิดในซีเรียนั้น ไม่สามารถจะหาข้อยุติได้ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่า มีการสูญเสียนะครับ เป็นแสนกว่าคนแล้วนะที่เสียชีวิตไป แล้วคนที่อพยพออกนอกประเทศลูกเล็กเด็กแดงก็ ไปเป็นภาระให้กับทางยุโรป ในฟากนู้น คือข้ามเมดิเตอร์เรเนียนไปก็ เจอประเทศอย่างอิตาลีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้นำเรียนท่านฟัง อิตาลีก็ปวดหัวเพราะว่าขณะนี้ประเทศก็ย่ำแย่พอสมควร แถมต้องรับผู้ลี้ภัย แล้วยังมีเรือร่ม ผู้เสียชีวิตนับประมาณหลายร้อยนะครับประมาณ400คน ตรงนี้ก็เป็นภาระที่เชื่อมต่อกันไปหมดเลย อิหร่านและก็ตะวันออกกลาง โดยสมาชิกระดับสูงในราชวงศ์ ของ ซาอุดิอาระเบียเนี่ย เขาก็มองว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้แหละ สหรัฐอเมริกาเองไม่กล้าตัดสินใจ นะฮะ แล้วก็ เจ้าชายของซาอุดิอาระเบีย ท่านชื่อเจ้าชายบันดาบินสุลต่าน ซึ่งท่านก็เป็นเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำสหรัฐเนี่ยอยู่ดำรงตำแหน่งนี้มานาน 22 ปี แล้วก็เจ้าชายเตอร์กิอัลไฟซาล ซึ่งท่านก็เป็นอดีตหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองของซาอุดีเนี่ย ทั้งสองท่านนี้ท่านก็ออกมาขู่บอกว่า ซาอุดีอาระเบียเนี่ยก็เตรียมที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับสหรัฐแล้วนะ เพื่อประท้วงที่สหรัฐเฉื่อยชาในการจัดการกับสงครามกลางเมือง โดยที่สหรัฐอเมริกาไม่ยอมจัดการกับบาชาร์อัลอาซัดเนี่ย จากเหตุผลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับซาอุดิอาระเบียก็ไม่พอใจที่สหรัฐแถมไปใกล้ชิดกับอิหร่านมากขึ้น นะฮะ เพราะว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งได้นายกรัฐมนตรี คนใหม่เนี่ย ได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับขออภัย อิหร่านเองก็ ดูเหมือนว่าจะเดินเกมทางการเมือง ในลักษณะที่เป็น เกมที่นิ่มนวลมากขึ้น บอกว่าพร้อมที่ให้มีการตรวจสอบในเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ ก็ปรากฏว่าอิสราเอลไม่พอใจ มากในเรื่องนี้ ถึงกับบอกกับประธานาธิบดีบารักโอบามาว่าอย่าไปไว้ใจนะครับ พูดกับภาษาชาวบ้านนะครับว่า นั่นคือสุนัขจิ้งจอกที่เอา ขนแกะมาสวมไว้ อันนี้เป็นคำพูดของท่านนทันยาฮูเลยนะครับ ว่าอย่าไปไว้ใจนะอิหร่าน เพราะว่า ผู้นำอิหร่านท่านนี้เนี่ย ในอดีตก็อยู่ในความมั่นคงในสภาความมั่นคงของอิหร่านเอง เรื่องต่างเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่บารักโอบามาก็หนักอกหนักใจนะครับเพราะว่า อาจจะเดินเกมอย่างไรเพราะว่าซาอุดิอาระเบียก็เป็นมิตร ที่อยู่กับสหรัฐอเมริกาเป็นเวลานาน ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของ การเป็นหูเป็นตาให้กับตะวันออกกลางมากทีเดียว ในด้านของสหรัฐอเมริกาเองก็ออกมา ให้ข้อมูลบอกว่าความสัมพันธ์อันยาวนาน ระหว่างสหรัฐกับซาอุดีเนี่ยยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะ อันนี้คนที่ออกข่าวตรงนี้ก็คือคุณแมรี่ฮาฟ ซึ่งเธอก็เป็นรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ แล้วก็ออกมาให้ น้ำหนักไปว่าสหรัฐก็ให้คุณค่า ในการ ทำกระทำด้านต่างๆของซาอุดิอาระเบียเนี่ย ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ แล้วก็มีการประชุมกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนายจอห์นแครี และท่านซาอุดอัลไฟซาล รัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุก็ ไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาบนโต๊ะในการเจรจากัน แต่ว่าท่าทีต่างๆเหล่านี้เนี่ยดูได้จากการที่ทางราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียก็ คล้ายๆกับว่า ไม่อยากจะเข้าไปร่วมประชุมกับสหประชาชาติ ไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรมากมายมันก็แสดงถึงความน้อยเนื้อต่ำใจของซาอุดีนะครับ มีรายงานจาก หนังสือพิมพ์ของอเมริกันก็คือ Wall Street Journal เนี่ย ก็เป็นรายงาน รับสั่งของ เจ้าชายบาลดาต่อพวก ทูตยุโรป ถึงการที่ซาอุดิอาระเบีย ปฏิเสธเก้าอี้สมาชิก ไม่ถาวรนะครับ ไม่ใช่เป็น national security ของสหประชาชาตินะครับเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า เป็นสมาชิกที่ไม่ถาวรก็มีหลายประเทศอยู่ ซาอุดิอาระเบียก็ได้รับเชิญเข้าไปอยู่ใน ชุดนี้ด้วยบอกว่าจะไม่รับตำแหน่งตรงนี้ Wall Street Journal ก็ได้รายงานต่อไปว่ารัฐบาลของซาอุดีเนี่ย เป็นมุสลิมสายซุนนี ไม่พอใจสหรัฐที่ตัดสินใจระงับการปฏิบัติการ ทางทหารโจมตีคลังอาวุธเคมีของประธานาธิบดี บาซาอัลอาซัสขึ้นมา ฉะนั้นถ้าเรามองในภาพใหญ่ ของตะวันออกกลางวันนี้เนี่ยหลายท่านก็จะเห็นว่า นโยบายต่างประเทศของอเมริกันก็กำลัง ที่จะมีการปรับเปลี่ยน จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยสหรัฐอเมริกาจับมือเหนียวแน่นกับ อิสราเอลโดยเฉพาะ ในกลุ่ม ในพรรคการเมือง คือพรรครีพับลิกันของอเมริกันโดยเฉพาะประธานาธิบดีบุชเนี่ย ค่อนข้างใกล้ชิดกับ แนวรัฐบาลนายกรัฐมนตรีนาธันยาฮูซึ่ง เป็นสายเหี่ยวเป็นสายที่ มุ่งความสำเร็จเป็นหลักสำคัญ ไม่นิยมการเจรจาทางการทูตอะไรเท่าไหร่เนี่ยนะครับ บารักโอบามาไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ ในรูปที่ใกล้ชิดมากกับ อิสราเอล แต่การที่บารัก หันไป จับมือกับผู้นำของอิหร่านนั้นเนี่ย หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร เพราะว่าถ้าจะดูไปเนี่ยนะครับเรามองย้อนอดีต ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานพอสมควรตั้งแต่ ยุคสมัยปี 2520-21 นั่นนะฮะ ก็ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอเมริกากับอิหร่านใกล้ชิดกันมาก แล้ว อเมริกาเองก็สนับสนุนอิหร่านที่ ทำสงครามความขัดแย้งกับอิรักด้วยซ้ำไป นะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นต่อมาเนี่ย หลังจากที่สหรัฐที่อิหร่านเองมีการเปลี่ยนแปลงการเมือง ภายในของเขา ชาปาลาวีซึ่งเป็นอิหร่านในสมัยก่อนก็ใช้ปกครองโดยระบบกษัตริย์นะครับองค์สุดท้ายก็คือ ชาปาลาวีเนี่ยนะครับ นั่นก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้ ความสัมพันธ์ด้านหนึ่งของ ทั้งสองประเทศเนี่ยร้าวฉานกันมาวันนี้จะกลับคืนกันได้ไหม นี่คือคำถามที่สำคัญในยุคสมัยของบารักโอบามา ท่านฟังครับรายการพบโลกในช่วงเช้าวันนี้กับผมชัยชนะอิงคะวัต ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก